สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชียต่องวดเนาะ
ครับผม
ค่ะเอ่อหลังจากสลบมา <laughs> โอ้ค่ะท่านผู้ชมฝันใดก็ยังบ่ได้เนาะ
เสร็จลบเสียดเสียดโอ้ยพี่น้อง
ค่ะ ซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะจักว่าเป็นจังไดแต่ว่าสักมือต้องเป็นของเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมคือแม่กทมว่านี่ล่ะเนาะ
งวดนี้แหละครับผม
ค่ะเอ่อน้ำเชี่ยฝันต่องวดเด้อค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าข่อยฝันต่องวดดีๆเนาะเฒ่า
เมียน
ค่ะฝันต่องวดแล้วก็มาบัดสิเลขสิออกเนาะเฒ่า
ครับ
แม่นดีค่ะท่านผู้ชมค่ะงวดว่าหันกะฝันต่องวดว่างูอยู่ในสางูงูจงอางน่ะค่ะท่านผู้ชมอ่ะเลื่อยไปบัดนี้จังไดขึ้นมาเทิงดิบัดนี้ตอนที่แรกอยู่ทางใต้อยู่
เมียน <laughs>
<laughs> โอ้ยจังไดเลื่อยขึ้นมาหาอันขาหาขอโทษขออภัยเด้อค่ะท่านผู้ชมหาตีนน้ำเชี่ยน่ะค่ะก็พากันตีสี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งหกตัดก็สิคือหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกค่ะ
เนี่ยที่แท้ก็อยู่ข้างล่างคือเก่าเนาะยังอยู่ล่างอยู่โอ้ยงู
โอ้ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยอุกอัง <laughs> ค่ะเอาก่อนสิไปฟังความฝันบักแตงใกล้สิหมดแล้วค่ะท่านผู้ชมบวชมื้อเช้านี่
โอ้สดสด
ค่ะ แซ่บๆเถ่า
จากธรรมชาติครับผม
ใส่อันนั่นแหมค่ะท่านผู้ชมใส่เกียร์ใส่อันน้ำกะทิสดพร้อมบัดนี้มันมัน
สีก็งามมั้งนะ
อันบัดนี้อันหวานพร้อมเนาะเถ่าเนาะ
อืม
หวานหวาน
ที่สำคัญหอมแตงไทยพร้อมครับผม
เนาะโอ้ยหมดแม่งหลาย
แตงไทยก็มีครับ
นี่เถ่า อำผิดหมองอีก <laughs> ค่ะท่านผู้ชมเบิ่งแหน่มาเด้อค่ะท่านผู้ชมกินแตงไทยแล้วก็ไปเอาความฝันของน้ำเชี่ยค่ะอันใส่เกียร์จักหน่อยแซ่บๆเนาะเฒ่า
แมนมันจะตัดกันนั่นสิล่ะมันหวานเค็มๆมันๆ
ค่ะเหลือหน่วยเดียวเด้แต่ว่าหน่วยหนึ่งอยู่นั่นเจ้าท่านได้บิดเนาะ
แมนมีอีกหน่อยหนึ่ง
หน่วยนี้ท่านได้สุกปานใดค่ะ
ครับ
อันนี้สุกแล้วหวานพร้อมหอมหอมมาเด้อค่ะ เอฟ ซี ของน้ำเชี่ยกับเก่ามาเชียค่ะค่ะอันเมื่อคืนนี่ฝันว่าจังสี่เด้อค่ะท่านผู้ชมฝันว่าไปหน้านี่ล่ะค่ะพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ก็ไปอีพ่อกับอีแม่ก็ไปค่ะท่านผู้ชมบัดนี้เก่ามาเชียก็ไปน้ำเชียก็ไปทหารไปสองคนค่ะทหารไปสองคนทหารมาบ่รู้จักทหารไปอีหยังค่ะท่านผู้ชมแต่ว่า เป็นทหารบ่แม่นทหารนั่นบ้านเฮาเดะเฒ่า
อ่า
เป็นทหารคือจั่งอั่นญี่ปุ่นนั่นแหม
อ่า ที่เป็นใส่สูทอัน
แม่นเห็นกับตาเลยว่าเป็นทหารญี่ปุ่นค่ะอ่าไปอยู่ไสติค่ะท่านผู้ชมพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ก็อีกจุดหนึ่งนำเชียร์กับเก่ามาเชียร์อีกจุดหนึ่ง
ไปเป็นครู
แม่นทหารก็เป็นครูผู้ชายเด้อค่ะท่านผู้ชมทหารค่ะอ่า นำเชียร์ก็เลยย่างลงไปค่ะท่านผู้ชม อันเป็นสายห้วยหัวหัวเฮาเว้าห้วยโลดเนาะ
อ่า แม่น
ค่ะห้วย เป็นห้วยน้ำงามงามใสคักค่ะท่านผู้ชมใสตรงองค์แต่ว่าอ่ามองห้วยนี่ มันจะเป็นโขดหิน เป็นน้ำเป็นหินไหมเฒ่า
อ่า
เลี้ยวลงไปแบบใสตรงองค์เลยค่ะท่านผู้ชมบ้านน้ำเชี่ยก็เลยเอามือไปวิดวิดน้ำบ้านนี้ก็เลยเฝ้าขึ้นมาเพราะว่าย่านตกย่านมื่นลงเพราะว่าเลี้ยวลงไปนั่นเลิกคักเลิกแน่ค่ะห้วยแต่ว่าก็มันสิใสนี่เฒ่ามันมีหินเนาะ
อ่า แม่น
หินมันสิอยู่ข้างๆค่ะท่านผู้ชม
โขดหิน เอาหินก็มาแล้วเด้อครับผม
ค่ะบ้านนี้แต่ว่าน้ำเชี่ยสิบ่เว้าเรื่องทหารเด้อค่ะท่านผู้ชมพี่น้องเห็นตัวเลขกะสิแปลความหมายออกอยู่ดอกค่ะเนาะ
ครับ
เพราะว่าทหารเพิ่นก็มีปืนพร้อมเดะ
อ่า ปืน
ค่ะเพิ่นมีปืนพร้อมเพิ่นก็มีปืนมานำค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดอิหยังค่ะพี่น้องตีซอยน้ำเชี่ยเนี่ยแต่ว่าในน้ำของน้ำเชี่ยนี่น้ำนี่เป็นที่หนึ่งคักแล้วน้ำเดี๋ยวนี้เท่า
แม่น น้ำหนึ่ง
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ความฝันข่อยหนึ่งคันข่อยฝันเห็นน้ำมาโลดหนึ่ง
แม่น
สองคันข่อยฝันเห็นงูบ่เจ็ดกับหกเห็นบ่มาอีกแล้ว
แม่น เที่ยวนี้มาหก
บัดนี้เห็นบ่งูอยู่ในสาเห็นบ่น้ำอีก
น้ำ
บัดนี้จักรยานนี่ของแท้เนาะ
แม่น
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเลยฝันต่องวดกันค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะอ่าตอนนั้นก็เอาไปออกเล่ามันบ่ออกบัดนี้ก็เลยบอกกับเก่าเก่ามาเชียร์ว่าเฒ่ามาเขียนรัฐบาลไทยเพื่อมันไปไทยไปอีหลี
<laughs> ไปหนึ่งหก้
โอ ย
ล่วงลางเนาะโอ้ยงูจงอางอยู่ในน้ำทั้งลางอีก
อืม
เรื่อยขึ้นมา
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยมักอ่าแปดแปดนี่ก็คือปืนค่ะปืนปืนก็คือหนึ่ง
แม่น
ค่ะมีหนึ่งทหารนี่ก็สิคือหาบ่ค่ะท่านผู้ชมคือทหารเป็นหยังผู้ชายเนาะ
ครับ
ค่ะผู้ชายมีสองเด้เท่านี่เห็นบ่ค
แม่น่เพิ่น
อยค่อยเท่ากับว่านี่เอาสองกับหนึ่งมาแทรกค่ะ นี่ก็สิตัดมาจากนี่เนาะนี่
ตัดมาจากนี้หรือว่าที่เก่ามาเชียร์สิแปลให้กัน
ค่ะ
หินคือว่าห่วยมันก็หาเนาะ
เตี้ย
หินหาห่วยหาปูน่าจะเลยบอก
โอ
หนึ่งกับ้น้ำอยู่แล้วครับผมหินกับหา
ค่ะ
นี่ก็บ่แน่มันไปสอดคล้องกับปืนกับทหารนำ
อืม บ้านนี้ หนึ่งเก่ามาแต่ไสติ พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่อยู่ข้างคู่ห้วยอยู่แล้วอยู่ข้างห้วย
ครับ
แต่ว่าฝันเห็นพ่อกับแม่บ่พลาดนะคือจังล่าสุดเนี่ยแม่มาหา อันสามคืนติดนะเฒ่า
แม่น
บ้านนี้ก็ศูนย์พร้อมบ่ไปนึกพ้อศูนย์สามเว้าอยู่ในคลิปทุกคลิปเนาะค่ะท่านผู้ชม หนึ่งเก้านี่น้ำเชี่ยเอาน้ำกับพ่อกับแม่มาใส่เด้อค่ะ พ่อกับแม่น้ำเชี่ยนี่น้ำเชี่ยตีเป็นเก่าคือจังอันเก่าอัน อิหยังก็คือเฒ่าเก้าศูนย์สามที่มันออกกันแหม
อ่า
พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่มาอันแหม
แม่น
ที่น้ำเชี่ยฝันเห็น
ผู้เฒ่าตีเป็นเก่าเนาะ
ค่ะ อ่า หนึ่งสองนี่ก็ พี่น้องเบิ่งพ่อกับไปคู่หนึ่งสองคนเนาะ
แม่น
น้ำเชี่ยกับเก่ามาเชี่ยอีกก็ คู่หนึ่งแล้วอันบ่
ครับ
บัดนี้
ทหาร
ทหารกับคู่หนึ่งอีกค่ะ ย่างละสองย่างละสองไหมค่ะท่านผู้ชมก็เลยตีอ่าหนึ่งเจ็ดนี่ มักคักค่ะท่านผู้ชมคิดว่า อ่าเลขประจำปีเลขประจำเดือนของเดือนกรกฎาที่แม่เพิ่นให้น้ำเชี่ยมามันสิบ่หลุดค่ะท่านผู้ชมมันยังสิมีอีกอยู่ นี่ค่ะ
เจ็ดหนึ่งสาม
นี่ที่จริงมันมีเจ็ดหนึ่งสามค่ะ
ครับ
ตอนเดือนมิถุนาเพิ่นให้พี่น้องเพิ่นบ่เข้าใจเลขตัวนี้ แม่นอีหยังเพิ่นว่า
เลขประจำเดือนที่ว่าดวงน้ำเชี่ยเนี่ยนะครับผมแต่ละเดือน
ว่าเลขดวงดวงข่อยเอาเถาเนาะ
แม่นครับผม
คันสิเว้าง่ายๆค่ะ
เพิ่นให้ไปเสี่ยงโชค ครับ
เก่ามาเชียร์กับอีกชุดหนึ่งคันพี่น้องไปถามเพิ่นเพิ่นก็สิให้อีกชุดหนึ่งแหมค่ะ
แม่น
เดือนมิถุนาน้ำเชียร์ได้ หกเจ็ดสอง หกเจ็ดสองนี่ วันที่หนึ่งกับสิบหกนี่มิถุนานี่ต้องติดมันเพิ่นติด
แม่น ที่เจ็ดสอง
เจ็ดสองสองตัวเลยสองเทียเลยไหมค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อันนี้เป็นเป็นของเดือนกรกฎามันท่านได้สิ้น เพิ่นว่ามันยังติดหนึ่งหมู่ว่านนี่เห็นบ่ นี่ เห็นบ่
วันนี้ก็ ตัวเก่า
งวดนี้ก็ยังโตเก่าเพราะอันยังเดือนเก่า
เจ็ดหนึ่งสาม
อืมอยู่นี่ละนี่อาจจะมีอยู่นี่อีกก็ได้ นี่น้ำเชี่ยก็เลยมักนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม นี่ล่ะค่ะ ฝันต้องงวดน้ำเชี่ยบ่งงเนาะค่ะท่านผู้ชม ไปค่ะไปกินข้าวกับน้ำเชี่ย
ครับ
อ่า ไปกินข้าวมื้อแลงพ้อกันอย่าฝ่าวนอนเด้อค่ะท่านผู้ชมคืนนี้พบกันกับตัวเลขของพี่ต้อยเด้อค่ะท่านผู้ชมอ่าตัวเลขของพี่ต้อยค่ะ พี่ต้อยเพิ่นสิปล่อยต่องวดมื้อแลงเจอกันเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าฝ่าวนอน อ่ามาเบิ่งตัวเลขของพี่ต้อยนำกันค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมพี่ต้อย งวดล่าสุดเนาะค่ะ เบิ่งแน่ค่ะ งวดก่อนพุ่นนะค่ะท่านผู้ชมพี่ต้อย เบิ่งวันที่นำก็ได้ค่ะอันนี้น้ำเชี่ยวเอามาเบิ่งของเอ่องวดที่ผ่านมาให้พี่น้องเบิ่งค่ะ ไปดีเนาะค่ะท่านผู้ชมไปทั้งบนไปทั้งล่างของพี่ต้อยค่ะ นี่ ล่าสุดหมู่ว่านนี่ค่ะท่านผู้ชมนี่ ไปทั้งบนไปทั้งล่างอีกค่ะ คืนนี้พบกันอย่าฝ่าวนอนเด้อค่ะ เบิ่งคลิปแล้วคอยนอนเด้อค่ะท่านผู้ชมมื้อแลงน้ำเชียสิลงของพี่ต้อยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเลขความฝันของน้ำเชียเด้อค่ะท่านผู้ชม อยู่ดีมีแห้งสุขุสุคน สวัสดีค่ะ